รอรถ 157 จะต้องไป ตลาด บางแค ไม่ใช่ เดอะมอลล์บางแค เดิมก็ไปเดอะมอลล์บางแคที่จะไปขายพระเครื่องแหละ แต่ เฝ้าสังเกตมา 2-3 เดือนแล้ว มันไม่ work ก็เลยเปลี่ยนใจ อันนี้จะไปจ่ายตลาด ตั้งใจจะทำแกงไตปลา เพราะว่า กินได้หลายวัน มันไม่เปลือง กับข้าว เราก็รับประทานข้าวเป็นหลักก็คือ ข้าว ไรซ์เบอร์รี่ แต่มีสิ่งที่ยังขาดอยู่อย่างเช่น แกงไตปลาเนี่ยนะมันมีมะเขือเปราะอยู่แล้ว แล้วก็มีปลา คือไม่ต้องตามสูตรเขาเรามีปลาทูเราทอดเอาไว้แล้ว นั่นสิ่งที่ขาด ก็คือ แกง นะ พริกแกงไตปลา แล้วก็มีไตปลา2มี3มะเขือยาว4เห็นยอดมะพร้าวแล้วจะใช้ยอดมะพร้าวแทน หน่อไม้4รายการ และที่ขาดไม่ได้แกงไตปลาก็คือสตอ มันสนุกกับการที่จะไปดูและจ่ายตลาดเพราะว่าทำเองมันประหยัดกว่าเยอะ และ ก็ไม่ลืม ขากลับต้องแวะเข้าสายใต้ แวะไปดูสิ เราก็จะพูดกันแค่2คนนะ ดาริ่งของเราเนี่ยมาหรือเปล่า ถ้ามาจะได้ แวะไป สนทนา ถ้าไม่มาเราก็อาจจะนั่งถักงานของเราต่อไปหรือว่าอาจจะกลับบ้านดูก่อนขนาด แค่วันในวันนี้ในแค่ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเรายังไม่ได้มีแผนแน่นอนอะไรเลยมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา มนุษย์นะถ้าเราเข้าใจ บริบทอย่างนี้ซะแล้วเราก็จะเข้าใจโลก